The Line Project โครงการอารยธรรมแห่งอนาคตที่ล้ำที่สุดและสามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาเลยครับ สวัสดีครับ ผม BENG Read a Book นะครับสำหรับสาระที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับจะเป็นโครงการ The Line Project นะครับซึ่งโครงการตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในโครงการที่ชื่อว่า NEOM ของประเทศซาอุดิอาระเบียครับโดยโครงการ NEOM เนี่ยนะครับ NEOM เนี่ยภาษาซาอุดิอาระเบียเนี่ยแปลว่าอนาคตครับดังนั้นนะครับความหมายของโครงการตัวนี้เนี่ยจะแปลว่าโครงการเมืองแห่งอนาคตนั่นเองครับซึ่งโครงการ NEOM ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยเขตเมืองเนี่ยหลายรูปแบบรวมอยู่ด้วยกันครับและที่มีประกาศออกมาแล้วนะครับได้แก่หนึ่ง Project The Line ครับซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ตัวชูโรงที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นี่เองครับและสองนะครับโปรเจกต์ Oxagon ครับโปรเจกต์ Oxagon นะครับก็คืออุตสาหกรรมที่ สร้างอยู่บนทะเลที่
Where if you have a dream, you'll find everything you need your way.
ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ ซึ่งเจ้าอุตสาหกรรมลอยทะเลตรงนี้นะครับจะถูกรายล้อมเนี่ยด้วยธรรมชาติ
And where making the biggest impact on the world
เต็มไปหมดเลยครับซึ่งเนื้อที่ทั้งหมดนะครับของอุตสาหกรรมตัวนี้นะครับจะมีพื้นที่ใหญ่กว่านครนิวยอร์กเนี่ยถึง
makes the smallest impact on the planet.
สามสิบ สาม เท่าเลยครับ
This is the place where ideas can change the world.
และสามนะครับโปรเจกต์ Trojena ครับโดยเจ้าโปร เจกต์ Trojena นี้นะ
The seasonal climate provides a multitude of high-altitude adventure class entertainment,
ครับจะเป็นพื้นที่เล่นสกีกลางแจ้งแห่งแรกในคาบสมุทรอาหรับครับโดยพื้นที่นะครับจะมีความสูงเนี่ย
the crisp mountain air, and the world's most advanced health and well-being park.
ตั้งแต่ระดับหนึ่งพันห้า ร้อยจนถึง สองพันหก ร้อยเมตรครับพร้อมกับมีทะเลสาบน้ำจืดนะครับขนาดใหญ่อยู่ใจกลางหุบเขา ที่รังสรรค์ขึ้นมาครับซึ่งมันนะครับถูกสร้างมาเป็นที่พัก
Welcome to Trojena, the mountains of Neom.
ผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้คนนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นอภิมหาศาลโปรเจกต์ยักษ์ของโครงการ NEOM นะครับที่เราจะมาเจาะ detail กันในส่วนของโปรเจกต์ The Line นั่นเองครับและก่อนอื่นนะครับถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมได้เตรียมมาเนี่ยผิดพลาดผิดเพี้ยนหรือคลาดเคลื่อนประการใดนะครับผมต้องกราบขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับผมต้องขออนุญาตรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเพื่อที่เราจะไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟัง detail นะครับของตัวโปรเจกต์ The Line เมืองสุดแหวกแนวที่ไฮเทคมากที่สุดของโลกกันได้เลยครับ เจ้า The Line Project ตัวนี้นะครับเป็นเมืองแห่งอนาคตนะครับที่มีผังเมืองเนี่ยเป็นลักษณะเส้นตรงแนวยาวครับซึ่งเมืองเมืองนี้นะครับจะถูกตั้งอยู่ในจังหวัดตาบูกนะครับโดยทอดยาวจากภูเขาทาง
For too long, humanity has existed within dysfunctional and polluted cities that ignore nature.
ตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดิอาระเบียเนี่ยไปยัง ทะเลแดงครับซึ่งตัวเมืองของ
Now, a revolution in civilization is taking place.
The Line นะครับที่มีความยาวเป็นเส้นตรงเนี่ยจะมีระยะความยาวเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรเลย
Imagine a traditional city and consolidating its footprint,
ครับพร้อมกับงานสถาปัตย์นี่นะครับจะเป็นการตกแต่งด้วยกระจกเงานะครับที่เรียงต่อกันสูงถึง
designing to protect and enhance nature.
ห้าร้อย เมตรเลยครับและภายในนะครับจะ มีความกว้างระหว่างกัน
The Line will be home to nine million residents and will be built with a footprint of just thirty-four square kilometers.
เนี่ยถึง สองร้อย เมตรครับซึ่งคิด เป็นพื้นที่ ทั้งหมดนะครับของโปร เจกต์เนี่ยเพียงแค่ สามสิบสี่ ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่กลับกันนะครับเมกะโปรเจ
And we are designing it to provide a healthier, more sustainable quality of life.
กต์ The Line ตัวนี้นะครับสามารถที่จะรองรับผู้อาศัยนะครับได้ถึง เก้า ล้านคน เลยครับซึ่ง
The Line's communities are organized in three dimensions.
หมายความว่านี่นะครับจะ เป็นการลดโครงสร้างพื้นฐานนะครับทำให้เกิดประสิทธิภาพการใช้พื้นที่
Residents have access to all their daily needs within five-minute walk neighborhoods.
ได้อย่างสูงสุดแบบที่ไม่เคยมี มาก่อนเลยครับและ พอเรามาพูดถึงองค์ประกอบภายในของเจ้า The Line ตัวนี้นะครับเขาได้วาง
And the Line's infrastructure makes it possible to travel end-to-end in twenty minutes with no need for cars, resulting in zero carbon emissions.
แปลนไว้นะครับว่า จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับที่สามารถสร้างคุณภาพชีวิต ของผู้อยู่อาศัยเนี่ยได้แบบที่ไม่เคยมีมา ก่อนเลยครับ โดยไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเช่น Resident ที่อยู่
By leveraging A I technology, services are autonomous, saving you time and effort.
อาศัยนะครับสถานที่ทำงานโรงเรียน โรงพยาบาลสวนสาธารณะห้าง และศูนย์การค้าต่างๆนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ในเมือง
Designed by world-leading architects, the Line is five hundred meters tall,
The Line เมืองนี้ เลยครับอีกทั้งนะ ครับเขายังเคลมด้วยนะ ครับว่าสภาพอากาศภายในนะครับจะเป็น
two hundred meters wide,
สภาพอากาศในแบบอุดมคติตลอด ทั้งปีแบบที่ทุกคนฝันถึงเลยครับเรียกได้ว่าอากาศใน
one hundred seventy kilometers long,
เมืองนะครับจะไม่ร้อนนะ
and housed within an elegant mirror glass facade.
ครับไม่หนาวอากาศเย็นสบายนะครับเต็มไปด้วยโอโซนทั้งเมืองเลยครับโดยทั่วทั้งเมือง
Intelligent solutions create Efficiency,
นะครับเก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของที่ดินนะครับจะถูกอนุรักษ์ไว้เพื่อธรรมชาติครับเพื่อให้ผู้คนนะครับสามารถที่จะเพลิดเพลินกับธรรมชาติ
and year-round temperate microclimate with natural ventilation.
ได้ตลอดปีเลยครับ
Energy and water supplies are one hundred percent renewable.
และที่สำคัญ นะครับในเมืองเมืองนี้เนี่ยจะใช้พลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
The Line is designed as a series of unique communities,
ด้วยนะ ครับโดยพลังงานหลักๆของเมืองเมืองนี้นะครับจะเป็นการใช้พลังงานจาก
offering a wealth of amenities, providing equitable views and immediate access to the surrounding nature.
แสงอาทิตย์นะครับพลังงานลมนะครับ และ ก็พลังงานจากทะเลนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะสามารถทำให้เมืองเมืองนี้นะครับ สามารถปล่อยคาร์บอนเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปตรงคอน
With forty percent of the world accessible within six hours, at the heart of the globe's key trade routes, a place for commerce and communities to thrive like nothing on earth seen before.
เซปต์กับทางผู้ ออกแบบนะครับที่เขาแจ้งว่า จะสร้างเมืองเมือง นี้เนี่ยให้ทั้งเมืองและคนที่อยู่อาศัยเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่าง ยั่งยืนไปพร้อมๆกันครับ
The Line, the city
และเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะมีความสงสัยนะครับว่าเมืองที่เป็นลักษณะแนวยาวแบบนี้เนี่ยจะเดินทางกันอย่างไร และจะไปใช้ activity ในแต่ละวันเนี่ยอย่างไรถูกไหมครับเนื่องจากว่ามันมีกำแพงอยู่สองฝั่งใช่ไหมครับถ้าหากว่ามีเพื่อนเนี่ยอยู่คนละฝั่งกันเนี่ยมันก็ดีไปถูกไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราอยู่คนละโยชน์กันล่ะ คนนึงอยู่หัว คนนึงอยู่ปลาย แล้วอย่างนี้เนี่ยจะเดินทางกันอย่างไร ทั้งเมืองเนี่ยมันก็มีแค่ route การเดินทางแค่ตรงกลาง การจราจรเนี่ยมันจะไม่อัดแน่นหรอแบบนี้ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผู้สร้างเนี่ยเขาได้มีการเคลมไว้นะครับว่าผู้พักอาศัยนะครับสามารถเข้าถึงสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ย โดยการเดินได้
All their daily needs within five-minute walk neighborhoods.
ภายในเวลาห้า นาทีเท่านั้น ครับและอีกทั้งนะครับระบบคมนาคมใน The Line นะครับจะมีการใช้ระบบขนส่งมวลชนความเร็วสูงนะครับที่เราเคยได้ยินกันนะครับหรือเรียกว่าไฮเปอร์ลูปนั่นเองครับโดยเจ้าไฮเปอร์ลูปตัวนี้ครับสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดนะครับถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับทำให้เรานะครับสามารถเดินทางนะครับจากปลายด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยของเมืองได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นครับและตอกย้ำนะครับเพื่อที่จะเป็นต้นแบบของเมืองแห่งอนาคตนะครับ The Line เนี่ยจะเป็นเมืองที่มีการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเอ
Are autonomous, saving you time and effort.
ไอ นะครับระบบเซ็นเซอร์หรือว่าระบบ ไอ โอที ทั้งหมดเนี่ยจะรวมอยู่ในเมืองเมืองนี้เลย ครับและสำหรับเมือง
Designed by world leaders.
The Line นี้นะครับก็ไม่ได้เพียงแค่ถูกสร้างมาเพื่อประกาศศักดาเพียงอย่างเดียวนะครับทางประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็ได้มีการแจ้งด้วยนะครับว่าโครงการ The Line เนี่ยสามารถที่จะสร้างงานนะครับได้ประมาณ สี่แสนหกหมื่น job เลยครับและสามารถเพิ่มมูลค่า จี พี พี ของประเทศนี้นะครับได้ถึง สี่หมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์เลยครับก็เรียกได้ว่า The Line Project นี้นะครับเป็นอภิมหาโปรเจกต์ของโลกนะครับที่จะเป็นต้นแบบของเมืองแห่งอนาคตนะครับที่สามารถสร้างได้ทั้งคุณภาพของผู้อาศัยนะครับสร้างงานสร้างรายได้ และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกมุมโลกเนี่ยมาได้อย่างแน่นอนเลยครับและเดี๋ยวต่อมานะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าอภิมหาโปรเจกต์ The Line ตัวนี้เนี่ยเป็นไอเดียของใครครับเรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับในปีพศ สองห้าหกสี่ นะครับมงกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซามานนะครับแห่งประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องการเพียงแค่อยากที่จะพัฒนาประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับให้เป็นประเทศที่ทันสมัยและมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นเพียงเท่านั้นครับและที่รูปแบบดีไซน์ที่มันออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับก็เพื่ออยากที่จะปฏิวัติอารยธรรมนะครับของคุณภาพในการใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะครับที่คนเราเนี่ยจะต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับท่านนะครับจึงต้องการที่จะสร้างเมืองที่แตกต่างนะครับและสามารถ boost ระดับคุณภาพชีวิตเนี่ยของคนในเมืองได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเหตุผลนะครับที่มงกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซามานแห่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับได้กล่าวไว้ณตอนเปิดตัว The Line Project เป็นครั้งแรกครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนอยากรู้กันไหมครับว่าโครงการนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือว่าเรื่องจริงกันครับและเพื่อนๆคิดว่าโครงการตัวนี้นะครับจะประสบความสำเร็จไหมครับตอนนี้นะครับผมได้ไปหาข้อมูลล่าสุดมาครับซึ่งก็ได้มีอัปเดตมาไม่นานนี้เองครับก็คือโครงการ The Line นะครับมีการเริ่มต้นก่อสร้างจริงๆแล้วนะครับซึ่งตามแผนจริงๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า โครงการเนี่ยมี
NEOM is open for business.
แผนที่จะเริ่มต้นก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าหก ห้า แล้วนะครับ
The new future being built in Saudi Arabia to redefine business, livability, and conservation.
โดยอัปเดตล่าสุดในเดือนตุลาคมปี สองห้าหกหก นี้นะครับ progress ของโครงการ The Line เนี่ยสามารถก่อสร้างไปได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโดยแผนงานก่อสร้างของ
Environmental, social, and governance is at the heart of everything we do.
The Line นี้นะครับจะแบ่งออกเป็น สอง เฟสด้วยกันครับคือเฟสที่หนึ่งนะครับจะเป็นการ
Progress is rapid with large-scale investment, best-in-the-world talent onboarding every day, and construction gaining pace exponentially.
มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นถนนนะครับท่อน้ำ ประปานะครับและระบบขนส่ง มวลชนเป็นต้นนั่นเองครับและเฟสที่สองนี้นะครับจะเป็นการมุ่ง เน้นนะครับไปที่
The Line, our city of the future, is moving forwards fast,
การพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ อาศัยนะครับสถานที่
as is our Center for Advanced and Clean Industries, Oxagon,
ทำงานและพื้นที่สีเขียวรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆทั้งหมด
the luxury island destination, Sindalah, and the mountains of NEOM at Trojena.
เลยครับ ซึ่งตอนนี้ครับที่ผมได้ไป search มาเพิ่มเติมนะครับตอนนี้นะครับมันก็ได้มีภาพ footage มุมสูงจากโดรนนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามีการเริ่มขุดดินนะครับทำพื้นที่นะครับเพื่อเตรียมการสร้าง infrastructure นะครับในลักษณะเนี่ยที่เป็นเส้นตรงเหมือน The Line เลยครับและเราก็จะเห็นนะครับว่าในภาพเนี่ยจะมีรถขนย้ายดินนะครับแล้วก็รถแบ็คโฮเนี่ยเต็มอยู่ไซต์งานไปเลยครับซึ่งถ้าตามแผนแล้วนะครับเมกะโปรเจกต์ The Line นี้นะครับจะแล้วเสร็จในปี สองพันสามสิบ นะครับหรือว่าอีก เจ็ด ปีข้างหน้านี้เองครับซึ่งทำเอาเราอยากรู้นะครับว่าโปรเจกต์ตัวนี้นะครับจะประสบความสำเร็จกันจริง ๆ หรือไม่ครับและต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปจบโปรเจกต์นี้กันครับเรามาทิ้งท้ายกันด้วยงบประมาณต้นทุนทั้งหมดนะครับของการรังสรรค์อภิมหาโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับโดยโปรเจกต์ The Line ตัวนี้นะครับจะต้องมีการใช้งบประมาณนะครับถึง ห้าร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับดังนั้นนะครับต้นทุนขนาดนี้เนี่ยทุกคนจะต้องไม่พลาดเลยนะครับที่จะต้องรอคอยดูความอลังการของเจ้าโปรเจกต์ The Line ตัวนี้ให้ได้เลยครับก็สำหรับวันนี้นะครับสาระที่ผมได้เตรียมมาในวันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลนะครับมีความผิดเพี้ยนคลาดเคลื่อนประการใดนะครับผมต้องขอโทษและขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและเช่นเดิมนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบสาระในคลิปนี้กันนะครับผมต้องขออนุญาตรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม BENG Read a Book เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ